ญ้อนว่าเจ้าของเกิดมาโดนเลยเฒ่า อยากจีบอยากเว้า ห้าวนำสาวส่ำน้อย เฒ่าจนหัวหงอกยังมาถูกหลอกด้วยคำสำออย หลงมักเด็กน้อย ต้องคอยเอาใจเจ้าน้อ อยากได้หยังผู้เฒ่านี้ก็หาให้ ซื้อทองให้ใส่ เหลี่ยมทั้งแขนทั้งคอ มือถือรุ่นใหม่ เงินทองให้ใช้จนพอ ยังแอบควงหนุ่มรูปหล่อ มานอนเคลียคอคิดนอกใจเรา